อะไรนะคะ ขออีกรอบนะคะ อันนี้อ่ะจริงๆละ
เรามากินเผื่อพี่นุ้ยอยู่นะ เราไม่ได้กินเยอะเลย ดูสิจุ๋มจิ๋มจะตายจาน แต่หลายจานแต่หลายจาน
จานวงเล็บที่เท่าไหร่ไม่รู้ใช่ไหมคะ
จานเนี่ย อันนี้อันที่สอง
อ๋อค่ะ
แต่เติมหลายรอบแล้วจริงๆมาแรกมันเลอะมาก
อ๋อ
ไอ้พี่นุ้ยดู
ทอด มารสชาติเป็นไงคะ โอ้โอ้โอ้ไอเล็กน้อย
โทษค่ะ
ทอดมันค่ะทอดมัน
อร่อยค่ะ
อร่อยกินไปกี่ชิ้นแล้วคะ
น้อยกว่าบอยนิดหน่อย
น้อย นี่ก็ยังติดกับชาวบ้านเขาอยู่
ติดกับบ้านบอยไม่อยู่อุ้ยบอยมา อร่อย
เฮ้ย
ออย อะไรบอยบอย
ไก่
บอยต้องการอะไร
ไม่อีกอ่ะ
ไม่แคร์ใช่ปะคะ ไม่แคร์ค่ะนี่กินให้พี่นุ้ย
ถ่ายวิดีโอเหรอ
กินให้พี่นุ้ยกินเผื่อพี่นุ้ยไง เนี่ยลำบากมากเลยเดี๋ยวต้องกินเผื่อจูนเผื่อทับอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยเขามาเติมอ่ะใช่ไหม ทอดมันอ่ะ
ใช่ค่ะ เขามาเติมถ้าเขาไม่เติมก็หมดแล้วล่ะตอนเนี้ย ก็บอยกินคนเดียวอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เจ๊กิน
แต่แซนด์วิชเขาไม่เติมอ่ะ รู้สึกผิดนิดหน่อย แต่ก็ไม่ทำอะไร
หมดไปแล้วค่ะชิ้นสุดท้ายของจาน จะเติมอีกใช่ไหมคะ
พอละ อันนี้ถ่ายตั้งแต่ต้นจนจบ อันนั้นก็เต็มค่ะ เต็มเต็มแน่ค่ะน้องบอย
โอเคค่ะ อีก15วิจะหมด2นาทีนะคะ15วิสุดท้ายค่ะ
เราตัดไปที่เครื่องดื่มค่ะ
ขอเที่ยงดื่มค่ะ
ผมต้องวิ่งค่ะ ต่อแล้วค่ะพี่ เอาคุณน้ำฝรั่งค่ะ อันนี้น้ำฝรั่งค่ะ ชื่นใจ
ตัดจบนะคะพูดจบด้วยค่ะ
อิ่มมากค่ะ รู้สึกเสียใจที่เพื่อนๆและพี่นุ้ยมีน้ำมันร่วมนะคะ